วันนี้ผมจะพามารู้จักกับอาจารย์ของผมอีกท่านหนึ่งครับ ที่สอนผมมาในวันที่ผมรู้สึกท้อ แล้วอาจารย์ท่านนี้จะสอนผมว่ายังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ และนี่คืออาจารย์ท่านนั้นครับ คือต้นไม้ต้นนี้ ผมเห็นมาอยู่หลายครั้งครับ ในยามที่ตอนนั้นเขาเป็นต้นต้นหนึ่งที่ขึ้นลำต้นตรงเหมือนกับต้นทั่วไป วันหนึ่งครับ เขาก็ล้มลงมา รากทุกอย่างก็ถูกถอนขึ้นมา ผมขี่รถผ่านไป ก็ดูเหมือนว่าต้นไม้ต้นนี้ก็คงไม่รอดแน่ๆ วันแล้ววันเล่า ผ่านไปเรื่อยๆ ต้นไม้ต้นนี้ หยั่งรากใหม่ และเติบโตขึ้น ยืนต้นใหม่อีกครั้ง บนลำต้นเดิมที่ตายไปแล้ว มันก็เหมือนกับชีวิตเราครับ แม้จะล้มยังไง แต่ถ้ายังไม่ยอมแพ้ เราก็จะมีชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนกับที่เขาบอกว่า จะล้มมาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ลุกขึ้นมามากกว่าล้มหนึ่งครั้งก็พอ ลุกขึ้นมาครับ แล้วเริ่มชีวิตใหม่ทำชีวิตใหม่ แล้วสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน ต้นไม้ต้นนี้ยังคงให้ออกซิเจน ยังคงให้ที่อยู่อาศัยของนกข้างล่าง ยังคงให้ที่อยู่อาศัยกับต้นไม้ต้นเล็กๆ มด แมลงตัวเล็ก ยังคงประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ลุกขึ้นมาอีกครั้งครับ ให้มากกว่าล้ม ขอบคุณครับอาจารย์